สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพานะครับทุกๆคนนะครับ ทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งของบ้านสำเร็จรูปนะครับที่ ทุกๆท่านนะครับบางคนมีความฝันนะครับ อยากได้นะครับ หลังนี้นะครับเป็นบ้านสำเร็จรูปอีกหลังหนึ่งที่ตัวผมนะครับออกแบบเองนะครับ แล้วก็ เรา ทำให้มีความทันสมัยนะครับ แนวโมเดิร์นนะครับผมมีความสมัยทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบ้านขนาดความกว้างนะครับสามเมตรยี่สิบ ความยาวหกเมตรสามสิบนะครับ ถือว่าเป็นความกว้างที่มาตรฐานนะครับ สามารถขนย้าย ส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม เหมาะสำหรับนะครับการใช้ พักผ่อน ในสวนหรือว่าทำเป็น รีสอร์ทนะครับเล็กๆนะครับ วัสดุในการสร้างนะครับ หลังนี้ครับโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ ผมใช้ เหล็กมอกนะครับ ซิงค์นะครับเหล็กซิงค์กาวไนท์นะครับ ผมสร้างเป็นโครงสร้างนะครับ ตัวด้านนอกเราใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับผม เป็นบ้านตัวสีเขียวนะครับดูแล้ว เข้ากันดีนะครับ งานตกแต่งนะครับที่เราเห็นนะครับเป็นไม้นะครับตัวนี้เป็นไม้จริงนะครับ ผมใช้เป็นตัวไม้สักทองนะครับ ตกแต่งนะครับบิ้วตกแต่ง ตัวนี้รับรองนะครับ ทนนะครับ ทนแดดทนฝนปลวกไม่กินแน่นอนนะครับ ใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับ ผมพาเข้าไปชมภายในนะครับ ภายในก็มีการจัดโซนนะครับ เล็กๆนะครับโต๊ะเขียนหนังสือ อ่าแล้วก็มีเตียงนอนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นเตียงห้าฟุตนะครับ นอนได้สองคนนะครับ สบายๆนะครับ มี เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ครับเราก็จัดเตรียมทำอาหารได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับตัวบ้านสำเร็จรูปเนาะครับ มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตัวนี้นะครับ ผมออกแบบให้เป็นบานสไลด์นะครับ เพื่อที่จะใช้งาน ง่ายนะครับ ไม่เกะกะนะครับ เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตัวประตูของบ้านทั้งหมดและก็บานหน้าต่างนะครับ เราใช้เป็นงานประตูของงานไม้สักทองนะครับ ทุกชิ้นนะครับที่เห็นอยู่นะครับ เป็นไม้สักทองครับ กรอบบานก็เป็นไม้สักทองนะครับ บัวไม้ตกแต่งนะครับที่เห็นอยู่นะครับ เป็นไม้สักทองแท้นะครับ ผมไอตัวนี้ไม่มีย้อมแมวนะครับ พื้นปาเก้นะครับที่เรา ใช้ก็เป็น พื้นไม้สักทองนะครับ สวยงามนะครับ ของแท้นะครับ ของจริงนะครับ มาที่นี่นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ โคมไฟก็สวยนะครับ ลงตัวนะครับ ตัวส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีให้ครบนะครับ ทุกรูปแบบเลยนะครับ ตัดสีสวยงามนะครับ ที่อาบน้ำนะครับ shower พัดลมดูดอากาศ เรียกว่าหลังเดียวนะครับ ผมทำให้จบหมดนะครับ ระบบไฟ ซื้อหลังนี้ไปนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าไปนอนได้เลยนะครับ หลังนี้นะครับผม เปิดตัวขาย พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่นะครับ เนี่ยครับผมถ่ายให้ดูนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่นะครับ มีที่นอน แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวโต๊ะเขียนหนังสือ ครับพวกนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ทุกตัวนะผมให้นะครับ ผม ขายในราคา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ไม่รวมรากฐานนะครับ footing นะครับ หรือว่าระบบน้ำทิ้งนะครับ ถังแซสนะครับ ผมไม่รวมนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับ อยู่ที่ ระยะทางนะครับ ระยะทางของลูกค้าจากโรงงานผลิตนะครับ ผมตั้งอยู่ที่ ตำบลบางสะเลนะครับอำเภอสัตหีบ จังหวัดระยองนะครับ ไอจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนองบอนนะครับ อยู่ที่สี่แยกหนองบอนนะครับ จังหวัดระยองนะครับสามารถดูบ้านตัวอย่างหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ออกแบบรายละเอียดของบ้านได้นะครับ ทั้งสองสาขาเลยนะครับผม ชอบแบบไหนนะครับ สามารถออกแบบหรือมาพูดคุยเรื่องของขนาด เรื่องของวัสดุนะครับ สามารถทำให้ลูกค้าได้ทุกรูปแบบนะครับ ก็ขอฝากผลงานของร้านอาณาจักร สักทองไว้ด้วยนะครับ ครับ ชุดข้างหน้าก็เป็นบานสไลด์นะครับ ใช้งานสบายนะครับ เป็นบานสไลด์นะครับ สวยงามนะครับ ดูแล้วอบอุ่นนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
Tonight, yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.